สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะสวัสดีผู้ลุงแม่ป้าอาวอานาบาวผู้แสผู้สาวผู้บ่าวซ้ำหน่อยครับผมมาพอกับผมอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ หนุ่มสกลคนโก้พี่น้องมื้อนี้พาพี่พี่น้องมากิน เมนู หนึ่งกุ้งพี่น้องหนึ่งกุ้งครับผมมื้อนี้ จัดหนึ่งกุ้งให้พี่น้องเบิ่งโตกับบ่ใหญ่พี่น้องใส่พอดีกำลังงามพี่น้องเอ้ยได้มากกับบ่หลายพี่น้องครับพอดีกินครับพี่น้องอ่ะก็เลยมาหนึ่งสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับพี่น้องครับมากับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเก่าครับพี่น้องสูตรหนุ่มสกลเองพี่น้องเบิ่ง สีแดงจึงครึ่งแล้วครับพี่น้องเอ้ยเผ็ดๆคือเก่าแล้วครับสูตรเด็ดครับผม มาแซ่บๆให้ผมเด้อพี่น้องเด้อ ก็ได้เป็น ขาดบ่ได้พี่น้องข้าวเหนียวมากับคือเก่าพี่น้อง <laughs> กับกุ้งพี่น้องแซ่บๆนะผมครับผักกับก็เป็นหัวละผ้าพี่น้องครับหมักแตงอันนี้เป็นหมักแรดิดพี่น้องแซ่บๆคือเก่าพี่น้องครับ มาก่อนจะไปเบิ่งคลิปก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเด้อครับพี่น้องครับโอ้ยแนวกินก็หายากพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ตลาดเพิ่นปิดเบิดครับพี่น้องย้อนมันโควิดพี่น้อง เอาหากิน อันหาแนวอยู่แนวกินมาสู่พี่สู่น้องเบิ่งยากพี่น้องเอ้ยฮะ มาพี่น้องกะได้ซ้ำกินนี่นะพี่น้องเนาะกะพอดีซ้ำนี่กะพี่น้อง หามาให้พี่ให้น้องเบิ่งกะพอดีพี่น้องเอ้ยมามาแซ่บๆน้องผมเด้อครับพี่น้องครับกุ้งกับตัวบ่ใหญ่ดอกครับพี่น้องครับ กับตัวพอดีงามพี่น้อง มาพี่น้องมามากินน้ำผมเด้อครับพี่น้องครับ เป็นกุ้งขาวกุ้งเปลือกอ่อนพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง คุยเจียว ซีฟู้ดน้ำผมครับพี่น้องพี่พี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ้งครับครับยังไงเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยพี่น้อง เขาคำยังไงคือเก่าครับ อืม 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 มาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บผม อืม อ่อนๆเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แข็งครับ อืมแซ่บเลยพี่น้อง บ่ได้แกะไว้ครับพี่น้องครับผมก็ได้ นี่นะกินแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกันครับผม คำละโตไปเลยเนาะพี่น้องเนาะพอดีคำครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเด้อ คำยังไงครับผม คุยเจียวพี่น้องเบิ่งน้ำเจียวอะไร ค่าขนาดพี่น้องเลย อืม อืมอร่อยเลยพี่น้อง อืม อืม บ้าพี่น้องเลย แซ่บครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำผมเด้อครับ มันพี่น้อง พี่น้อง คำละโตเลยครับพี่น้องครับ ก๋วยเตี๋ยวคำยังไงพี่น้อง มาพี่น้องมา พี่น้อง ผักหอม ข้าขนาดพี่น้องเลย มาเด้อเป็นเด้อพี่น้อง แซ่บครับผม หนึ่งกุ้งพี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวเหนียว อืม อืมสุดยอดเลยพี่น้อง อืม สดเอาพี่น้องบาดเลย อืมพี่น้อง คำยังไงครับผม อืม อืม กำลังพอดีคำเลยพี่น้องกุ้งครับผม คักพี่น้องเลย ใส่ข้าวเหนียวอีกพี่น้อง กินคำใหญ่ๆนะผมเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเลย หนึ่งเองเด้อครับพี่น้องกุ้งก็ได้ ซื้อมาหนึ่งเองพี่น้องเอ้ย แซ่บๆครับผมน้ำจิ้มก็ตำเองพี่น้องแต่บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งครับมื้อนี้ ฝ้าวพี่น้องครับเลิกงานค่ำพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้ผมบ่ค่อยมีเวลาว่างครับพี่น้อง งานหลายพี่น้องอ่ะมาพี่น้องเอ้ยแซ่บๆคือเก่าล่ะครับ อืม อืม ผักหอมพี่น้องเลย ยอดเลย หอม สี่ มันพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่พี่น้องกุ้งอ่ะ ตัวพอดีกินอยู่ครับ ก็บ่ถือว่าน้อยหลายบ่ถือว่าใหญ่หลายพี่น้อง พอดีสดพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่พี่น้องพอดีสดครับผม พี่น้อง หวานอีหลีพี่น้องเอ้ย กุ้งก็สดพี่น้อง อืม พี่น้อง สดเอาแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย ทั้งแซ่บครับ สะใจดีพี่น้องเอ้ย ครับครับพี่น้อง เขาท่าขนาดพี่น้องเลย พี่น้องแกะออกก่อนพี่น้องเลย มาพี่น้องมาสดกุ้งน้ำผมครับ เขาท่าดีพี่น้องเลย กับข้าวเหนียวน้ำพี่น้องจะบ่แสบท้อง พี่น้อง ได้หลายอยู่พี่น้อง ก็ได้อิ่มอยู่ครับ สดเอาโลดพี่น้อง ค่าขนาดพี่น้องเลย ใส่ซ้ำนี่ก็พอได้กินพี่น้องอ่อน เนื้ออ่อนพี่น้องเลย พี่น้องเอ้ย ในการได้พี่น้อง พี่น้อง อุ้ยเผ็ดขนาดพี่น้องเอ้ยจวดขนาดพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย เจ้าซีฟู้ดนี่เขาทายอีหลีพี่น้องแจ่มเลยครับ พี่น้อง คุยคำยังไงคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ สำหรับหนุ่มสกลเลยจัดให้คือเก่ามีปัญหาครับพี่น้อง เบิ่งครับ อิ่มพี่น้องเอ้ยอยู่แล้วพี่น้อง ชิกโตกันเลยพี่น้องเลย ในการในการพี่น้องเลย แสบครับแสบแสบ อืมพี่น้องเอ้ยนี่แหละแนวแสบพี่น้องเขาทายอยู่ครับ แนวกินแหละจะมีดีแน่บ่ดีแน่เนาะพี่น้องเนาะ ปะปนกันไปก็อย่าว่ากันเนาะครับเนาะพี่น้อง อ๋อ แสบๆน้ำผมคือเก่าละครับพี่น้องครับ คักพี่น้อง สุดยอดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอยู่หาหกตัวพี่น้องพ่อพี่น้องอิ่มครับ อิ่มพี่น้องเอ้ยบ่ไหว กินข้าวพี่น้องมาหันกลับเข้าไปก็ได้ก็เลยอิ่มพี่น้องอ่ะถือว่าเกือบเบิดพี่น้องหลายเติบครับเบิดไปหลายสิบตัวครับพี่น้อง สำหรับเมนูมื้อนี้ก็เป็นหนึ่งกุ้งเนาะพี่น้องเนาะ กับแจ่วซีฟู้ดแซ่บๆคือเก่าครับสูตรหนุ่มสกลคือเก่าครับพี่น้อง ฮะ วันนี้สุดท้ายกับผมมีหยังคือเก่าครับพี่น้องหนุ่มสกลฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อพี่น้องเบิ่งแล้วมักกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มสกลเด้อครับพี่น้องครับ การกระทำใดว่าจาใดของหนุ่มสกลเนาะครับเนาะบ่สุภาพหนุ่มสกลขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับเด้อพี่น้องเราขอขอบคุณพี่น้องที่เขามาติดตามผมเนาะเขามาคอมเมนต์เขามาเบิ่งคลิป ขอบคุณหลายๆครับผมพี่น้องครับ แล้วมื้อนี้หนุ่มสกลในสิลำลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับ